เครื่องบินเล็กตกริมข้างทางใกล้รันเวย์สนามบินเล็กป่าคลอก ครูฝึก เจ็บสาหัส ลูกศิษย์ต่างชาติ เจ็บเล็กน้อยอยู่ระหว่างตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุ เมื่อเวลา 16:20 น.วันที่ 17 สิงหาคม 2568 ร้อยตำรวจเอกธิติวัฒน์อาสาสิงห์รองสว สอบสวน สถานีตำรวจภูธรถลางจังหวัดภูเก็ต ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเกิดเหตุเครื่องบินเล็ก หรือพารามอเตอร์ตกบริเวณก่อนถึงทางเข้าสนามบินเล็กป่าคลอกริมถนนสายเมืองใหม่ ป่าคลอกหมู่ 2 ตำบลป่าคลอก อำเภอถลางมีผู้บาดเจ็บสาหัส1และบาดเจ็บเล็กน้อยอีก1ราย จึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกนิกรชูทองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรถลางนำกำลังสายตรวจ และหน่วยดับเพลิงเทศบาลตำบลป่าคลอกตลอดจนหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตรุดไปตรวจสอบ และให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล ถลาง จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบอยู่ริมถนนสายดังกล่าวห่างจากทางเข้าสนามบินเล็กราว 50 เมตร พบเครื่องบินเล็ก หรือพารามอเตอร์สีฟ้าแบบ2ที่นั่งหมายเลขทะเบียน เครื่อง UM 22 พังเสียหายตกอยู่ข้างทางพบนายสุรศักดิ์ชนะอายุ 40 ปีครูการบินได้รับบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายหัก และบาดเจ็บศีรษะ แต่ยังรู้สึกตัวดี โดยมีนายเซอร์เกย์ รอซุคอฟอายุ 36 ปี สัญชาติรัสเซียนักเรียนการบินได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะรู้สึกตัวดี ขณะที่หน่วยกู้ชีพได้นำลำเลียงส่งโรงพยาบาลถลางขณะเดียวกันหน่วยดับเพลิงเทศบาลตำบลป่าคลอกได้ระดมฉีดโฟม เพื่อป้องกันประกายไฟที่อาจลุกไม่ได้ จากนั้นได้นำเครื่องบินเล็กขึ้นรถกระบะออกจากจุดเกิดเหตุ เพื่อนำไปไว้ที่สนามบินเล็กใกล้จุดเกิดเหตุ รอเจ้าหน้าที่พท.ภูเก็ตมาตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุดังกล่าว จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายสุรศักดิ์เป็นครูการบิน และมีนายเซอร์เกย์ รอซุคอฟ เป็นลูกศิษย์การบิน โดยได้ทำการบินขึ้นตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจากสนามบินเล็กป่าคลอกใกล้กับจุดตกเล็กน้อยจากนั้น เมื่อถึงเวลาที่นายสุรศักดิ์จะนำเครื่องร่อนลงสู่รันเวย์ภายในสนามบินเล็กดังกล่าว เครื่องยนต์อาจเกิดขัดข้องทำให้ไม่สามารถบังคับให้ลงจอดที่รันเวย์ได้ตามปกติทำให้ตกบริเวณดังกล่าว อย่างไรก็ดีอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้ง พันตำรวจเอกนิกรชูทองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรถลางกล่าวว่า เมื่อประมาณ 16 นาฬิกาได้รับแจ้งว่ามีเครื่องพารามอเตอร์ เมื่อมาตรวจสอบพบว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวน2คน โดยครูการบินเบื้องต้นบาดเจ็บข้อเท้าหัก และที่บริเวณศีรษะ ส่วนอีกคนเป็นผู้โดยสาร หรือคนที่มาเรียนการบินเป็นชาวต่างชาติทำงานอยู่ที่ภูเก็ตมาแล้ว 5 ปีพักอยู่ในพื้นที่ตำบลระไวอำเภอเมืองภูเก็ตได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ทั้งคู่รู้สึกตัวดีนำส่งโรงพยาบาลถลาง ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้